สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วิวาทะที่ทักษิณชินวัตรไปหาเรื่องเด็ก อย่างพรรคก้าวไกล ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเด็กก้าวไกล ถอนงอกพี่โทนี่ซัดเพื่อไทยเหมือนพลังประชารัฐเข้าไปทุกที เนื้อหาใจความเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่คำพูดของ โทนี่หรือทักษิณชินวัตรหรือว่าโทนี่วูดซัม ที่ออกมาพูดในเพจแคร์คิดเคลื่อนไทยนะครับ คำพูดของทักษิณเนี่ยทักษิณบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า วันนี้ผมงงมากธนาธรก็ออกมาโจมตีพรรคเพื่อไทย ที่มีคนบอกว่าก้าวไกลเหมือนประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่าก็ชักจะเหมือนขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ทักษิณพูดอย่างนี้แหละครับ เลยทำให้สุพนัสมีนชัยนันท์ซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตเก้ากรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ทวิตข้อความตอบโต้กรณีคำพูดของนายทักษิณนะครับ โดยสุพนัสบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า เพื่อไทยพรรคของท่านเนี่ย ก็เหมือนกับพลังประชารัฐเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ก้าวไกลชัดเจนครับก้าวไกลไม่เอาสามมิตรก้าวไกลไม่เอาลุงป้อมครับ